สวัสดีครับ วันนี้เองเนี่ยผมก็มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องจอ Android ติดรถยนต์มิชิก้าใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับหลาย ๆ ท่านถามผมว่าในจอ Android พวกนี้ภาพที่เรียกว่า wallpaper หรือว่าภาพหน้า แสดงไอคอนเริ่มต้นนะครับ หรือ จะภาพเบื้องต้นในการเปิดหน้าจอ Android เนี่ยเราสามารถจะทำการเปลี่ยนภาพได้ไหมนะครับ วันนี้ผมจะสาธิตการเปลี่ยนภาพ wallpaper หน้าจอ Android Michiga นะครับ ติดตามผมมานะครับสำหรับในขณะนี้เนี่ยเราก็จะทำการสาธิต การเปลี่ยนภาพ wallpaper คือพื้นหลังชุดนี้เนี่ยให้กลายเป็นภาพที่เราต้องการนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเมื่อเวลาเปิดเครื่องเข้ามาบางทีก็จะขึ้นเป็นภาพนี้นะครับ เราจะนำ flash drive นะครับหรือ USB แบบนี้นะฮะที่มีไฟล์ภาพนิ่งนะครับมาใส่เข้าไป ที่ช่อง USB ชุดนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปครับ แล้วก็กดไปที่แกลเลอรี่ชุดนี้ นะครับ แล้วก็กดที่ตรงด้านบน นะฮะเราก็จะเห็นไฟล์ภาพนิ่งที่ อยู่ในตัว ช่อง USB นะครับ จุดนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนภาพด้านหลังนะครับ สมมติว่าผมเลือกเป็นภาพ ประกาศตัวนี้นะครับ นะฮะแล้วก็ทำการ เลือกภาพชุดนี้นะฮะแล้วก็ภาพมันจะใหญ่เกินไป เราจะทำการตัดภาพ นะฮะ ให้ได้เป็นแบบนี้ นะแล้วก็บันทึกภาพ เป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะทำการเซฟภาพเป็น ตั้งภาพเป็น ตั้งเป็น wallpaper นะตอนนี้ภาพก็ทำการตั้งเป็นภาพ wallpaper เรียบร้อยนะครับ เรามาดูภาพกัน เห็นไหมตอนนี้ภาพบ้านหลังก็จะกลายเป็นรูปประกาศที่เราใส่เข้าไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็เราจะลองมาเปลี่ยนกันอีกครั้งหนึ่ง แตะ นะฮะแล้วก็ดูภาพ นี้ เราจะเลือกภาพที่เป็นภาพนี้ นะครับ เลือกไว้หนึ่งนะฮะแล้วก็เราจะใส่เข้าไปเลย กด ตั้งภาพเป็น wallpaper นะครับแล้วก็กดโอเค นะ ตอนนี้ก็มาดูที่ background อีกทีนะครับ ตอนนี้ภาพด้านหลังก็จะกลายเป็นภาพแบบนี้ นะครับ แล้วก็มาลองดูอีกทีนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเข้าไปที่ ตั้งนะฮะเลื่อนอีกทีนะฮะ จุดนี้ อัลบั้มรูปภาพที่ภาพนี้ก็ได้ นะครับ เลือกไว้หนึ่งนะฮะ แล้วก็ตั้ง เป็นภาพเป็น ตั้งเป็น wallpaper นะครับ แต่ โอเคนะฮะตอนนี้เราก็ได้ภาพ background ใหม่นะครับ ที่เป็นภาพ wallpaper ขึ้นมาไปดูกันนะครับ ภาพก็จะกลายเป็นแบบนี้สวยงามทีเดียวนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นมิชิก้าแล้วก็มีคำถามนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ สามารถมาถามได้นะครับในที่ 029323485 ครับ 0845244433 นะครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ได้ที่ www.carpromarket.com เข้าไปเป็นเพื่อนกับเราที่ ID Line @pone นะครับ ชอบวิดีโอของผมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ลาก่อนครับ กับผลิตภัณฑ์จอ Android มิชิก้านะครับ วันนี้ลาก่อนครับ บ๊ายบายฮะ
Here we go.